สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Sweetie Girl กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมะปรางก็จะพามาทำสไลม์กันค่ะ สไลม์ของสูตรวันนี้นะคะก็คือครีมคัสตาร์ดค่ะ ได้สูตรนี้มาจาก พี่ฝ้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันด้านหน้าเลยนะจ๊ะ โอเค อย่างแรกนะคะ กาน้ำใส ที่จริงอ่ะพี่ฝ้ายเขาบอกว่าให้ใช้กาวขุ่นใช่ไหมแต่เราไม่มี ก็ขอโทษนะคะ ถ้าผิดสูตรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเค ต่อไป นะคะโลชั่น body lotion นะคะ อันนี้จากญี่ปุ่นเลยฮอกไกโดเมลอน หอมมาก ต่อไปนะคะ สบู่เหลวนะคะ หรือครีมอาบน้ำ ใส่มาข้างนี้ค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างตานะคะปาจะใช้เป็นแทนกลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ แล้วก็ถ้วยผสมจานช้อนคนแล้วแต่ท่านเลยค่ะ แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวปาขอจัดอุปกรณ์นิดนึง โอเคนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์เก็บสีของปางนะ อันนี้เป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็สีเหลือง สีกลิ่นตามชอบนะคะปางจะใช้สีเหลืองนะคะ เพราะว่าเป็นครีมคัสตาร์ด โอเค มาเริ่มเลยค่ะ เริ่ม ปฏิบัติ โอเคปาจะเคลื่อนย้ายกล้องมาข้างหน้านะคะ โอเคปาจะใช้กาวนะคะกาว ปาจะใช้กาว6ช้อนนะคะ แล้วก็ โลชั่นนะคะ ประมาณ2ช้อนมั้ง แต่กะเอานะคะ แล้วก็สบู่เหลว ของอะไรก็ได้ค่ะ1ช้อน แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยว ต่อไปนะคะจะเป็น คนละก่อน คนก่อนเนาะ โอ้ คนเลย หอมมากนะคะตอนนี้ หอมเพราะว่าโลชั่นนี่ไง โลชั่นจะหอมมาก ปาเอา ที่ทำไข่กระทะมาทำเป็นถ้วยสลามนะคะ ก็ไม่รู้จะเอาอะไร ก็มันแบบเห็นพอดีเนาะ ก็หยิบมา <laughs> ก็เห็นคุณแม่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ ก็ หยิบมาเลย ขออนุญาตท่านนะด้วย ขออนุญาตท่านด้วยนะจ๊ะ ไม่งั้นจะโดน ว่าเอานะ โอเคมา คนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะ สีกลิ่นตามชอบจ้ะ เดี๋ยวปางขอใช้ นิดเดียวแล้วกัน นิดเดียวอ่ะ ค่อยๆนะจ๊ะ โอเคนะคะ ไปใส่สีใส่กลิ่นเรียบร้อยนะจ๊ะ ต้องใส่เป็นกลิ่นกล้วยนะจ๊ะ เข้าบรรยากาศมากเลยสี โอเคพอคนเข้ากันเสร็จปั๊บพึบ โอเค ใส่น้ำยาล้างจานเลยค่ะ ราคา 45 บาทนะจ๊ะ ซื้อที่ร้านขายยาก็มี เปิดเลยจ้า โอ้โอ้รถ เขาจะใช้อะไรก็ได้นะคะ ค่อยๆหยอดก่อนนะ เขาจะใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่ให้มันเป็นสลาม เดี๋ยวขอไปทำก่อนนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะคนจนเป็นสลามเรียบร้อยแล้ว นี่สวยมาก สีจริงนี่แบบสวยกว่าในกล้องอีกอะเป็นแบบคัสตาร์ดเลย สีอ่อนกว่าในกล้องอีกนะคะ เห็นไหม อ่อนเลย กลิ่นกล้วยด้วย ฟุ้งมาก โอ้ยนิ่ม นุ่มด้วย ก็อาจจะเพี้ยนนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นกาวใสค่ะ ยอมรับเลยอะผิดสูตรนะคะ เดี๋ยวปางขอไปเช็ดตรงนี้นิดนึงเนาะ โอเค มา ต่อนะคะ เนี่ยเหมือนแป้งโรตีเลยอะ แบบหอมมากกล้วย เดี๋ยวเรามาฟังกลิ่น เรามาฟังเสียงจิ้มกันเลย โอ้ my god ถึงแม้มันจะ ผิดสูตรประการใด ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าทำตอนกลางคืนละ ไม่มีเวลาไปซื้อนะจ๊ะ ร้านเปิดหมดละ ก็เลยอยากทำสูตรนี้มากไง นี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลย ยืดมาก นุ่มมากนะคะ โอเค ไปแล้วเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ